เอ้ย ทำไมข้าต้องมาทำงานหนักตลอดเลย เอ๊ะก็ว่าอยู่ทำไมต้องสร้างวัดในถ้ำที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ต้องเป็นห้องที่เจ้าจินช้าง เอ่อ อะไรสักอย่างอ่ะ มันซ่อนสมบัติได้แน่ นั่นไง ออร่าของทอง เฮ้ เออจอบทองข้าทองถ้วยทองจอบทองข้าทองถ้วยทอง ก็ให้ข้าสามารถขี่กระเหลี่ยงโบยบินสู่สวรรค์ได้ดังเทพ สามารถเปลี่ยนหินเป็นทองได้ ข้าสามารถมีสนมสามร้อยหกสิบห้าคนข้าจะเปลี่ยนวันละคนเลย เออขอให้รวยไม้ข้าทองเป็นห้องเต้สนม นี่มัน ในวัดนี่มันขุดทองอยู่เหรอ เออผู้ขุดทองนี่มัน อย่าบอกนะว่าขุดทองจนเอ๋อไปแล้วอ่ะ เอ้ย ถึงวันที่หนึ่งแล้ว ได้เวลาจ่ายค่าบำเรอแล้วขึ้นเวลาข้าอีกสองวัน ขอร้องข้าเอ้ย ให้เวลาเหรอ ไม่มีทองมาจ่ายก็ไปตายซะ ไอ้แกไร้ประโยชน์ พวกแกหาที่กบมันด้วยล่ะ ตายแล้วเหรอ รีบๆเอาทองมาจ่ายได้แล้ว นี่มันขุดทองผิดกฎหมายสินะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมถึงไม่มีคนเฝ้าทางเข้าเลยนะ แสดงว่าต้องมีกับดักอยู่แน่ๆ รู้งี้น่าจะเอาหัวคงมาด้วย อย่างน้อยๆก็มาเป็นโล่กำบังให้ฉัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้พระแกจับตรงไหนอยู่นะฮะ เอ๊ะหงอคงเหรอ โอ้ ข้าสาบานว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆฮึมเป็นโล่กำบังที่ดีเลยจริงๆ <laughs> มาหาข้าเองในยามที่ข้าต้องการ เอ้ยหงอคง ข้าว่าเจ้านี่รู้ตั้งตอนแรกแล้วซะอีก ว่าข้าซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ เหมือนมันจะไม่รู้แฮะ เฮ้ย พวกแกทำได้ดีมาก พวกแกต้องได้รับสิ่งตอบแทนเป็นอย่างดีแน่ๆ ตอนนี้กำลังจะถึงเวลาที่เรานัดกันไว้ ทำเรื่องเร็วซามชั่วช้าขนาดนี้ <laughs> ข้ากำจัดเจ้าแทนสวรรค์เอง อามิตรพุทธมุตดา บาปกรรม บาปกรรม พวกเจ้าเป็นอิสระแล้ว ไม่ต้องรู้สึกขอบคุณข้ามากหรอกนะ เอ้ย พวกเจ้ากลับบ้านกันได้แล้ว กลับบ้านไง ไม่เข้าใจเหรอ อย่าบอกนะว่าขุดทองจนเอ๋อไปแล้วจริงๆอ่ะ หรือว่า เฮ้ย มันฆ่าบริวารของเจ้าแม่กวนอิน เราต้องแก้แค้น เราฆ่ามันทิ้งซะ เราต้องแก้แค้นฆ่ามันทิ้งซะ อะไรกันฟะเนี่ย